มาเข้าสนิมในการเต้นของพวกเรานะฮะไม่ได้เต้นนานมากนะครับก็ก็มาเจอเพลงนี้เข้าไปก็ถือว่า ปวดขากันเลยทีเดียว เต้นไม่มีหยุดเลยนะฮะนี่แค่ซ้อมแค่ครึ่งเพลงเท่านั้นนะครับในที่เห็นนะฮะเดี๋ยวมีซ้อมต่ออีกสองนาทีต่อ
ใช่
นั่นแหละครับดูซิว่าจะเป็นยังไง
ครับผม
เพลงร้องของเรานะคะเตรียมเพลงร้องที่จะแบบมาโชว์อะไรให้แฟนๆได้ฟินกันบ้าง
มีครับมีมีเพลงที่เตรียมมาให้แฟนๆได้ชมกันอยู่แล้ว
ครับ
ก็ไปรอชมกันในคอนเสิร์ตดีกว่า บอกรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวมันจะเรียกได้ว่าหมดสนุก
มีเพลงช้าเพลงเร็ว
อ่ะ
มีจังหวะ
มีเพลงช้าเพลงช้ามาก เพลงปานกลางเพลงเร็วเร็วมาก
และที่สำคัญมีเพลงอีกเพลง
เออ
บอกได้เพลงเดียว
ได้เพลงเดียวเพราะเราเราถ่ายหมดแล้ว
แต่ว่าอยากจะให้ลุ้นกันจริงๆว่าเรายังไม่อยากบอกไปก่อนเพราะเป็นเพลงที่เขาเรียกว่าอะไรน่าจะโดนใจแฟนๆเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับผม
แฟนๆน่าจะรู้จักด้วยว่าคงจะแตกต่างนะเพราะครั้งที่แล้วเราเล่นกันสองคนใช่ไหมฮะแต่ครั้งนี้มันเป็นรวมแล้วมีจิ้นคู่จิ้นถึงสี่คู่ด้วยกันแต่ part ของเราเนี่ยรับรองว่าไม่น้อยหน้าแน่นอนนะครับและรับรองว่าแฟนๆไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ว่าเป็นยังไงบอกไม่ได้ นะฮะ นะ
เหรอ ใช่บอกไม่ได้หรอก
สวัสดีครับ วันนี้นะฮะได้รับภารกิจนะครับมาเมาส์พี่เอ็มพี่น้ำโดยเฉพาะเลยครับผม ซึ่งเราจะเริ่มเมาส์โดยที่ มาริวก่อนครับ
ครับ ก็สำหรับริวนะครับริวคิดว่านะฮะน้ำเนี่ยเป็นคนห้าวๆเนาะเป็นผู้หญิงห้าวๆแต่แต่แบบบางทีก็เห็นแบบ เห็นเหมือนแอบนั่งอยู่คนเดียวอะนั่งแล้วก็แบบฟุ้งฟิ้งอยู่
ไม่มีเรื่องเมาส์มีเรื่องเมาส์
อืม
เขาเป็นคนชอบคิตตี้มาก
ใช่
เขาห้าวมากเลยนะฮะแต่แอบไปเห็นหลาย
เออ
ๆ อย่างที่เป็นอุปกรณ์เขาเนี่ยเป็นคิตตี้แล้วเขาบอกว่าเขาก็บอกว่าเขาเป็นสายแบ๊ว
อืม
ซึ่งทุกคนก็ไม่มีใครเชื่อบอกน้ำน้ำไม่ใช่สายแบ๊วน้ำห้าวมาก
ตอนนั้นเห็นในไอจี
เออ
จะไปแซวอยู่แล้วแต่ไม่เอาดีกว่า คือเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันเจอกันเดินเฮ้ยเออเออเออแต่ว่าพอ <laughs> มองอยู่ว่าแต่ว่าพอเวลาแบบถ่ายรูปลงไอจีนะครับโอ้โหรวบผมนี่ตึงนี่หัวฉักออกมาเลยแล้วก็ปากแดงแล้วครับเป็นกิมกิโมโนอะไรอย่างงี้
เออเซ็กซี่
ลองลองคิดภาพใส่ชุดกิโมโนแล้วเดิน
โหดโหด
เอออ่ะเอมเอมบ้างไหมเอมบ้างไหม
พี่เอมเหรอ
เออ
พี่เอมไม่มีอะไรให้เมาส์เป็นคนดีอ่ะ จริงๆอ่ะพี่เอมไม่มีอะไรให้เมาส์เลยเดี๋ยวคิดก่อน
พี่เอมเขาจะเป็นคนน่ารักแบบเปิ่นๆแบบแก่นๆอะไรเงี้ยบางทีบางทีมีมุกแป๊กก็มีนะ
เออเออถ้าเรื่องเรื่องแบบเนี้ยน่าเมาส์ก็คือแบบเหมือนพี่เขาแบบจะเป็นคนแบบโก๊ะโก้อะ
เออเออ
แบบนั่งนิ่งๆแต่ก็แบบก็ดูโก๊ะก็ดูตดูแบบ
คือพูดคำนึงเราก็แบบ พี่เล่นมุกปะเนี่ย
เออ
ไม่ไม่ไม่แล้วนาจะแบบเอ้ยพี่ไม่เล่นเลยพี่ไม่เล่นเลยอะไรเงี้ยอ๋อเหรอพี่
จริงๆแต่ว่าสองคนนี้บอกเลยว่า
ฮ่าๆ
มีความสามัคคีกันมาก
เขาแซ่บอยู่แล้วนะ อืม
คือเวลาเขาทำงานอ่ะเบนชอบเขามากเลย เพราะเขาจะบิวคนในในกองให้บรรยากาศมันดีมากตลอดเวลาเลยอ่ะ
ใช่
คือแบบว่ารักสองคนนี้มาก อันนี้แอบชม
ครับ
ใช่
ครับก็สำหรับริวนะครับริวชอบที่คือถ้าพี่พี่เอมนะพี่เอมเป็นคนเต้นเก่งมากแล้วก็ชอบลายที่เขาเวลาเต้นขาดไม่ได้คือความตั้งใจครับพี่เอมนี่ตั้งแต่มาเนี่ยตั้งแต่เริ่มมาวันนี้คือเห็นพี่เอมกับน้ำเนี่ยซ้อมกันตลอดเลย
อืม ใช่
ใช่แล้วก็น้ำก็ดูเป็นคนแบบขยันนะ
ใช่คือคู่เนี้ยเป็นคู่ที่เหมือนเขา energy ดีมากตลอดเวลา
อืม
เรา
ไม่เหนื่อยอ่ะเหมือนเหมือนไม่ได้กินข้าวเลยเหมือนชาร์จแบตเอาอ่ะ
เราก็อยากได้ซึมซับ จริง ๆ หลาย ๆ งานที่ที่เราร่วมงานกันมา เรายังแอบมีคุยกันว่าแบบว่า
อืม
เอ้ยเราเราน่าทำแบบพี่เขามั่งหมายถึงว่าเป็นแบบคู่ที่มีอะไรอะ energy ดีๆมั่งอะไรเงี้ยอืมเราก็ซึมซับจากพี่เขามาบ้าง
อืมใช่
แต่เนี่ยเขาเขามีภารกิจให้เรามานินทากันเนี่ยมา gossip เนี่ยแล้วทำไมเรา
ใช่ เราเรา ไม่อยากทำเลยอ่ะจริงๆ
เรา <laughs> ไม่มีเรื่องให้นินทาเลยอะ
แล้ว อืมใช่
เราไม่นินทา
เอาเป็นว่าเราพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนเขาเอาคืนหนักกว่านี้
อืม เอางี้ อยากอยากรู้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาอะไรก่อนเดี๋ยวเราไปสืบมาก่อนว่ามีเรื่องให้นินทาเดี๋ยวครั้งหน้าไว้เจอกันเดี๋ยวนินทา
ใช่ โอเคบ๊ายบายเจอกัน
เมาส์เมาส์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอมค่ะจาก True AF สิบเอ็ด ค่ะ
น้ำค่ะจาก ทู เอฟ สิบเอ็ด เช่นกันค่ะ
อ่าเมื่อกี้คู่ของมาริวกับเบนเนี่ยแอบเมาส์เรา จริงๆว่าเป็นบอกว่าเป็นคู่ที่ไม่รู้จะเมาส์อะไรเลยโดยเฉพาะพี่เอมเพราะว่าแบบว่า
อ่า
ดู perfect ทั้งเต้นทั้งอะไรอย่างนี้
วาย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 
ไม่รู้จะเมาอะไรเลย
ส่วนฝั่งน้ำก็บอกว่าเป็นผู้หญิงที่แบบห้าวๆจริงๆชอบคิตตี้
คือ
ฉันไม่ได้ชอบคิตตี้
<laughs> แล้วชอบอะไร ชอบเอลซ่า ใช่ไหม
ก็นิดหน่อย หนูชอบเจ้าหญิงค่ะ แต่หนูไม่ได้ชอบคิตตี้
ก็จะบอกว่า
หนู หนูไม่ได้บ้าสีชมพู
<laughs> คู่เราเนี่ยจะบอกว่าเราก็เป็นรุ่นพี่ไง เราอยู่ต่อหน้าน้องๆอ่ะ
เดี๋ยวนะฉันเครียดเรื่องฉันชอบคิตตี้อยู่
<laughs> เอาไม่ต้องเครียด น้องๆเราก็ต้องทำเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ ร้องร้องต้องซ้อมมา เต้นก็ซ้อมมาอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ หนูไม่อยากจะเมานะคะ
เมาอะไรคะ
เมื่อกี้มาริวอะดูทุ่มทุนในการเต้นมากเลย
เต้นยังไงคะ ไหนเต้นสิ
คนอื่นเขาเต้นแค่แบบ
โอ้
เอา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 สมมติสมมติสมมติเขาเต้น
เจ็บ มาริวเต้นยังไงคะ
มาริวเป็นไรอะคะ
ไม่แต่ท่าที่แบบชอบมาริวมากคือคนเขาจะเต้นอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งสองสามสี่มาริวจะเป็นหนึ่งแล้วก็มือขึ้นไม่พร้อมอ่ะ มือขึ้นไม่พร้อมเท้าอ่ะทำได้ยังไงคะ
ก็เขามีท่าดึงดาวเขามีท่าดึงดาวท่าดึงดาวอย่างนี้
คือมัน มันยากนะ อ่าอ่าอ่าแล้วมาริวทำยังไงคะ
ริวเป็นไรอะหรอไม่เป็นไรโอเคปะ
แล้วมาริวก็จะเหงื่อแตกเพราะว่าเต้นเต็มคนอื่นเขาก็จะแบบเออรู้ว่าทำประมาณนี้นี่ก็แบบ
โนโนเราไม่เบาเบนเลยค่ะเบนเลย
เบนเหรอเบนก็โอเคนะเบนโอเคนะ
เบนกินตลอดเวลา เบนซื้อไข่มาประมาณยี่สิบฟองได้
ก็เวอร์ไป
แล้วก็เอาจริงน้องถามว่าพี่น้ำกินด้วยกันไหม
อ่า
จริงเหรอจะแย่งเปล่าก็เปิดมาคือ
กินก็ได้ช่วยมันกินเถอะช่วยกินเถอะ
กินยังไงหมดวะ เออกินยังไงหมดวะกินไม่หยุดเลยค่ะ
แล้วแบบมีโอกาสได้สอนท่าคู่นู้นบ้างไหมคะ
อ๋อสอนแล้วคะ
ก็ให้คุณครูเขาสอนไปดีกว่าเดี๋ยวจะตีกันซะเปล่า
ใช่ค่ะแต่เราก็ เราน่าจะตีกับมาริวก่อนนะคะ ทั้งมาริวทั้งเบนก็จะอย่าเลยให้ครูดูจัดการดีกว่าเพราะพวกหนูจะเป็นคนที่แบบเอ้ยเร็วๆได้ยังเราก็จะแกล้งแบบเฮ้ยรอนานมากแล้วว่าแบบเฮ้ยเร็วๆจริงจังจริงจังได้จริงจัง
ๆให้คุณครูจัดการดีกว่า คือจริงๆแล้วปล่อยเขาต่อจบเพลงแล้วเรามาตามทีเดียว
เออโอ๊ย <laughs> ความมั่นนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้ติดตามกันบนเวทีว่าเรามั่นขนาดไหน
ค่ะ และสุดท้าย
ท้ายสุด
หนูไม่ได้ชอบคิตตี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วอย่างตอน เอ เอฟ ที เนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็คือเรามีความฟินในคู่จิ้นที่แบบว่าเหมือนขึ้นเวทีใหญ่เนาะคราวนี้เราจะมีอะไรที่แบบเด็ด
ค่ะ ค่ะ พิเศษอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าเด็ดดวงขึ้นไปบนเวที
เด็ดดวงก็คงเป็นเพลงคู่เอาที่สบายใจของพวกเราเนาะ
คือ จริงๆแล้วตอนนั้นนะมันมีแบบละครเวทีแล้วก็เป็นหลักร้องเพลงนิดหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าครั้งเนี้ยนี่คือแบบว่าร้องเต้นโชว์เป็นหลักเลยมากกว่า แล้วก็บอกเลยว่ามันแบบแซ่บมากโดยเฉพาะคู่เราก็อย่างที่บอกนะคะ
ใช่
เป็นเพลงคู่เอาที่สบายใจ
ด้วยแล้วก็มีเพลงเต้นด้วยใช่ต้องรอลุ้นกันว่าเป็นเพลงอะไรในคอนเสิร์ตค่ะ
แสดงว่าซ้อมเต้นมาแล้วเต็มที่
โอ้มั่นใจเต็มที่คุณพร้อมไหมไม่พร้อมเฮ้ยอย่าสิ
มั่นใจมาก พร้อมพร้อมพร้อม
เราต้องพร้อมค่ะดีอ่ะดี <laughs> ไม่จะพูดเลย
วันนี้หนูเป็นอะไรไม่รู้วันนี้หนูเป็นอะไรไม่รู้คือจริงๆแล้ว feedback มาดีมากทั้งเอ่อเพลงเองเสียงเราเอง
พูดพูดเยอะพูดเยอะ ใช่ ตัวแฮชแท็กเองด้วยเนาะเอาที่สบายใจก็กลายเป็นว่าแบบเออฮิตฮิต
อ๋อใช่ฮิตไปเลยเขาก็บอกว่ามันเป็นเพลงที่มันลงตัว
ยอดฮิตยอดฮิต
เพราะว่าสองคนเนี่ยมีบุคลิกที่แตกต่างการร้องที่แตกต่างกัน
ค่ะ
แต่มันกลับมาลงตัวเออ
สไตล์ก็ต่างกันเนาะสไตล์ก็ต่างกันค่ะ
ใช่เปิดเพลงมาแล้วแบบเฮ้ยคือการเขาเรียกว่าอะไรการเป็นดูโอที่ดีเนี่ยมันต้องเป็นเพลงที่ฟังแล้วไม่ตกใจว่าเฮ้ยท่อนนี้ใครร้องเฮ้ยท่อนนี้เสียงคนนี้คือมัน
ก็กลมกลืนค่อนข้างกลมกลืน
มันต้องเป็นเพลงเดียวกัน แล้วเราสองคนเนี่ยก็คือทำเต็มที่มากหาเขาเรียกว่ายังไงล่ะ คือพยายามจูนให้มันเข้ากันให้ได้
ใช่ค่ะ
ในเพลงนี้
ให้โชว์ร้องเพลงให้ฟัง
ได้เลยค่ะสามก็เอาที่คิดว่าดีที่คิดว่าทำแล้วสบายใจจะเห็นว่าดีก็ทิ้งฉันเลยเดินจากกันไปต่อให้วันนี้ต้องตายฉันขอยืนยันไม่คิดยับยั้งดึงรั้งอะไรก็เอาที่เธอสบายใจไว้ใครจะตายก็ปล่อยให้ตาย
ตายเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ